ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก๊อดอุศภนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสนับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโคด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อยู่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกัจจกับผมคนนี้มากมากเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีกันอีกแล้วนะครับผมนะบอกเลยว่าทุกคนน่าจะชอบแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกัจจกับผมในการทําคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะทุกการกดไลค์นเนี่ยเป็นกัจจกับผมคนนี้มากมากเลยขอบคุณทุกคนมา,มากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถตามไปดูกิจกรรมที่ผมเพิ่งรีวิวได้นะครับผมก็คือวงแหวนมีราคเคิรนั่นเองนะครับก็สามารถตามไปด โอเคครับผมนะกตตอนนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนันเอนะครับเจียมเขาก็ใส่เสริมเพิ่มขึ้นมา่นเองนะครับจากหน้ารวมกิจกรรมหน้ารอนเ่งนะครับที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็จะมีตรงนี้เลยนะครับเป็นล็อกอินรับสกินถาวรนะครับสูงสุดเนี่ยก็คือระดับ FMVP นั่นเองนะครับเป็นสกินที่มีเอฟเฟกตสกิลนะครับมีทุก ทุกสก,กินไหมผมไม่มั่นใจแต่ว่ามีทั้งหมด5สก,กินนั่นเองนะครันะสำหรับรับฟรีในครั้งนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับหลังอัปเดตเนี่ยแจกคูปองฟรีนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่13กรกฎาคมนั่นเองนะครับนะบนะก็ค่อนข้างนานนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ที่ใส่มาเนี่ยก็คือใส่มาตั้งแต่วันที่28นะ แต่หลังอัปเดตแจกคูปองฟรีเริ่มวันที่9ถึงวันที่13ก็ยังไม่มั่นใจว่าทํากิจกรรมไปเรื่อยๆหรือเปล่าแล้วก็ไปรับฟรีทีนึงในวันที่9กรกฎาคมเดี๋ยวตัวนี้ผมค่อยมัปเดตเพิ่มเติมนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับในวันที่28่สิบมิถุนาย,ยนเหมือนกันนะครับก็คือจะมีเป็นกรอบโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็ป้ายประกาศฟรีถาวรนั่นเองนะครับวันไหนก็ที่จะอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูนัดรวมกิจกรรมกันเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวทุกคนไอคูป,ปองอัปเดตเนะี่ยน่าจะเริ่มตั้งแต่วันที่28แหละแต่อาจจะไม่ได้รับไปช่วงนั้นเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่กิจกรรมสกินก่อนแล้วกันนะครับก็กดที่หน้าลงกิจกรรมเหมือนเดิมนอะแล้วก็เพื่อนๆค่อยๆไล่ลงมานะครับจะเจอกับคําว่านี่นะครับผมนี่ทุกคนก็คือลางเอ,อ่อล็อกอินสุดสัปดาห์รับรางวัลฟรีนะครับก็ตรงนี้เนี่ยสำหรับผู้เล่นปัจจุ สามารถมาล็อกอิน3วันนะครับเพื่อรับเอฟเฟกแมวปั่นได้ถาวรฟรีทันทีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นวันแรกนะครับกิจกรรมเนี่ยถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมนะก็เพื่อนเ่นเล่นเกมแค่3วันนะวันที่นี้วันคือวันที่20 21 22เนี่ยทุกคนก็ได้รับเอฟเฟกแมวปั่นถาวรแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดทุกคนไม่ได้รับในช่วงนี้อาจจะไม่มีโอกาสได้รับอีกแล้วนะครับผมนะก็ตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้อย่าลืมมารับกันด้วยนะคคครรรรัััับบแแ้้ววกกกก็ดดดดตนนนนนีีีะหมมมมาาาาเเปป่่่ทททฏิิ แล้วก็กดตรงนี้นะครับซึ่งผมจะมีโค้ดสุดพิเศษนะครับแจกฟรี2คนนะครับซึ่งโค้ดตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็นโค้ดผู้เล่นใหม่นะครับผมก็คือโค้ดตัวนี้เลยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะปั้น ID ใหม่อะไรแบบนี้นะทุกคนก็สามารถใส่โค้ดนี้ได้เลยนะครับก็จะเป็นโค้ดรูนเลเวลสามครบทุกเม็ดนะครับผมครบทุกสีแล้วก็ได้ทออีก8ปดหมื่นกว่าทอนะครับผมแล้วก็มีเพชรแล้วก็เอฟเฟกต์แมวปั่นเหมือนกันได้นะครับโดยที่ไม่ต้องล็อกอินเลยนะครับหรือว่าใครที่มี ID ID เก่าๆสรองแล้เนียเี่่ไอกอิน ครบ1เดือนนะครับผมนะสามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะเดนนะครับก็จะได้เป็นตาอันเชิญฮีโร่ถาวรนะครับเลือกได้มีหลายตัวเลยนะครับรวมถึงเอฟเฟกต์แมวปั่นถาวรกันอีกเช่นเคยนะเดนนะครับโดยที่คนไม่ต้องล็อกอินเลยนะสามารถเอามาใส่โค้ดจากหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับผมใครที่ครบตามเงื่อนไขใส่ได้ไม่จํากัดนะเดนนะครับใส่จากหน้าตรงนี้ได้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวเรากลับมาที่กิจกรรมเหมือนเดิมแล้วกันนะครับนี่อันนี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์แมวปั่นล็อกอินสามวันนะครับผมสำหรับผู้เล่นปัจจุบันนะครับก็ ได้แค่วิธีตรงนี้เท่าตรงเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็กดมาอีกหนึ่งอันนะครับในวันที่28จนถึงวันที่30นะครับซึ่งระยะเวลาเนี่ยก็คือ28 29 30 3วันเท่านั้นนะครับเราจะได้กล่องนะครับสกิน100%่นต์นเด่นนะครับสำหรับตรงนี้เนาะซึ่งกล่องสกินลิมิเต็ด100%นี้เนี่ยมันจะมีหลายสกินมากๆเลยนะครับแต่สกินหลักๆเนี่ยที่ทุกคนน่าจะอยากได้นะก็คือจะเป็นสกินเซตเซตเอ เอ้ยเซต F MVP นะครับผมเนะี่ยก็คือจะมีที่เพื่อนๆเ,เห็นตอนนี้เลยก็คือมีทอนนะครับสกินของเอเลสนะครับสกินของฉีนะครับสกินของเลียวมะนะครับสกินของไบส์นะครับ,ร oma, รบ,ร By, รบแล้วก็สุดท้ายนะครับผมจะเป็นสกินของนาคอสนะครับผมเนะี่ยซึ่งทั้งหมด5สกินนี้เนี่ย จะสามารถราฟรีได้จากกล่องนี้เลยนะครับแต่แต่แต่นะมันไม่ได้มีแค่5สกินตรงนี้นะครับเพื่อนเพื่อนเห็นไหมมันมีอีกเยอะแยะมากมายตรงนี้ซึ่งนับแบบเป็น10บสสกินนะครับในนี้เนาะและตัวนี้นะครับเจมเขาก็เขียนว่าอย่างละเอียดนะครับผมว่าเมื่อเปิดเนี่ยเราจะได้รับ1สกินถาวรแน่นอนนะครับแต่เป็นสกินถาวรที่เรายังไม่มีนะครับและที่สำคัญก็คือเลือกไม่ได้แนเๆนะครับผมนะ ลิสแมนช็อปโนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้ทุกการเติมจะได้ลิสแมนคอยใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีกพิเศษเติมเว็บรุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมงเติมได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ลน์และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะเติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับการันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับแล้วจะรออะไรกันเล่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูสกินที่เป็นระดับสูงกันแล้วกันนะครับในกิจกรรมนี้เนาะมีทั้งหมด5สกินแนเดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูสกินตัวแรกเลยครับผมเป็นสกินของนาคอสเอออดีซีหรือเปล่าผมจำไม่มานะมันก็มีหลายสกินนะ F m p m ฟเอมอะไรแบบนี้แหละทุกคนแต่มันก็คงไม่ได้มาทั้งหมดแหละแต่ก็มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูที่นาคอสก่อนละกันนะครับนี่จะเป็นนาคอสเอดีซีอ๋อเอฟเมหรอนาคอสเอฟเอมี <laughs> เหมือนกันนะครับผมเนี่ แต่ว่าอ๋อตัวนี้ไม่เป็น ADC ผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นชื่อทีมหรือเปล่าเนาะก็สกินนี้มี f อ Skill สกิลตอนแดนก็สวยมากบอกเลยว่าช่วงแรกๆที่เข้ามาเนี่ยคือคนอยากได้สกินนี้เยอะมากนะครับผมก็คือเป็นสกินแรนในตำนานอีกดึงสกินนักันนะครับต่อไปครับผมนะก็เป็นสกินของฉี่นะครับฉี่สกินนี้ตอนที่เข้ามาแรกๆก็สวยมากๆอีกเช่นกันนะครับผมนะโทนเอฟเฟกมันสวยแหละสลหรับสกินสีเอ้ยฉี่ตรงนี้นั่นเองนะครับพูดผิดไม่ได้เลยนะะสลหรับอันนี้นะ นี่ฉีสกินนี้นะครับผมก็สวยงาม อีกหนึ่งสกินเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นสกินแคร์ลี่นะครับผมเป็นสกินของไทยด้วยนะครับเป็นสกินนักแข่งไทย FAPP นะครับก็คือสกินของเออ่เต้เอเลสนะครับผมหรือว่าเอเลสนั่นเองนะครับนี่แต่ตอนนี้แต่ตอนที่ได้สกินเนี่ยก็คือยังเป็นสกินยังอยู่ในทีมของทารอนอยู่เนาะแต่ตอนนี้ย้ายไปเบคอนชามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นสกินนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเพียเท่านี้นะครับยังมีสกินอีก2สกินนะครับผมก็คือสกินแรกเนี่ยจะเป็นสกินของไบต์นั่นเองนะครับไบต์นี่น่่าาจะออยูหรืเปล โอเคไบต์นะครับไบ์ FMVP นะครับอ๋อแต่ไบ์เนี่ยมาเป็น AIC 2021นะครับแชมเปี้ยนนะครับนี่ก็จะมีสกินนี้นะครับที่สามารถลุ้นรับได้ฟรีหนึ่งสกินนะครับสกินนีนนอนแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นสกินของเลียวมะนะครับผมนีก็น่าจะเป็นสกิน FMVP เหมือนกันนั่นเองนะครับเลียวมะอยู่ไหนนี่มันหาไม่ค่อยเจอวะทุกคนไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ซึ่งแต่ตอนนั้นก็เล่นบ่อยนะแต่ไม่ค่อยได้หานะครับนี่เลียวมะ APL โอ้โหแม่ง oh, ผมก็จำผิดจำถูกต้องขออภัยด้วยเยนาะเอ๋ไบเมื By ่อกี้เป็น AIC 2021นะแต่เรียวมะสกินนี้เป็น APL 2023นะครับผมนะก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมนะนี่แต่สกินนี้สวยนะสกินนี้สวยแต่ส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะก็แต่สกินนี้ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับผมก็คือจะเป็นเซ็ตสกินนะครับผมของสกินเหล่า FMP v P. เอ่อ AIC APL ต่างๆนานานนครับผมก็จะมี5สกินตามนี้นะครับแล้วก็นอกเหนือนอกจากนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับผมว่ามีสกินอะไรบ้างบอกเลยว่ามันเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปทีเดียวเพราะว่าทุกคนก็สามารถลองดูไปพร้อมๆกันได้เลยนั่นเองนะครับ You are never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, and You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. แล้วเนาะก็รีวิวทั้งวิธีการรับนะครับรับเอออาจจะยังไม่ได้รีวิวเนาะรับง่ายๆเพียงแค่ทุกคนล็อกอินในวันที่28 29หรือ30เดี่ยววันใดวันหนึ่งก็ได้ในนี้รับไปทันทีนะครับล็อกอินแค่วันเดียวเท่านั้นนะก็ได้รับไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะง่ายนแน่ๆนะครับส่วนสกินก็ตอนที่ผมอัปเดตเลยมีสกินตามนั้นเลย้นลยนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะาฬิกาคลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สําคัญอย่าลืมกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝกดกระ,ะดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกันเจอกับผมคนนี้มากๆสำหรับวันนี้นะครับกอ็อุศบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบายบายแล้วเจอกันบายบายครับ